อืม ดอกบัวสวยจังเลยอ่ะแกทำอะไรอยู่อะจิว
อ๋อกำลังวัดหาค่าความส่องสว่างของดอกบัวอยู่อะ
อืมแล้วแกใช้เครื่องอะไรเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลย
เครื่องนี้มันเรียกว่าเครื่อง luminometer
อืม แล้วมันใช้ยังไงขออีกที
อ๋อ เครื่องเนี้ยมันจะเอาไว้ใช้วัดหาค่าความส่องสว่าง โดยมีค่าเป็น y x y y จะเป็น y ใหญ่ก็คือค่าความส่องสว่าง ส่วน x y เนี่ยจะเป็นค่าพิกัดสี
อืม แล้วมันมีหน่วยเหมือนเครื่อง luminometer ป่ะที่เครื่อง luminometer มีหน่วยเป็นลักอะ
ไม่ใช่นะ เครื่อง luminometer ตัวเนี้ยจะมีหน่วยเป็นแคนเดลาต่อตารางเมตร
อืมฉันอยากลองทำบ้างอะแกแกสอนฉันได้ป่ะ
ได้สิ
อืม
ค่ะ แล้วก็เราจะมาดู ขั้นตอนวิธีการใช้กันนะคะ นี่นะคะก็คือเครื่อง luminometer นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปุ่ม on off นะคะ ก็คือหรือว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ถ้าเกิดว่าเรา เลื่อนสวิตช์ไปทางด้านซ้ายหรือว่า on นะคะ ก็คือเราเปิดเครื่อง และถ้าเราเลื่อนสวิตช์ไปทางด้านขวาหรือว่าไปทาง off นี่คือเราปิดเครื่องนะคะ แล้วพอว่าเราเปิดเครื่องแล้วนะคะ มันก็จะปรากฏค่า y x y ขึ้นมานะคะ ค่า y x y ก็คือ y ใหญ่เนี่ยจะเป็นค่าความส่องสว่างนะคะ ส่วนค่า x y เนี่ยจะเป็นค่าพิกัดสีค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวปรับโฟกัสนะคะ หรือว่าปรับความชัดจุดที่ต้องการวัดนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือปุ่มวัดค่าค่ะ ก็คือในการใช้ปุ่มวัดค่าเนี่ย เราจะกดปุ่มวัดค่าค้างไว้นะคะ เมื่อกดค้างไว้แล้วนะคะ เราจะรอให้ตัวเลข ที่เราวัดค่าเนี่ยมันนิ่งนะคะ เราถึงจะปล่อยปุ่มที่เรากดค้างไว้นะคะ ข้อควรระวังในการใช้เครื่องนี้นะคะ เมื่อเราได้เปิดฝาเลนออกแล้วนะคะ ก็คือเราห้ามนำวัตถุใดๆก็ตามนะคะ ไปสัมผัสเลยนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะทำให้เลนของตัวเครื่องเนี่ยเสียหายได้นะคะ ค่ะ แล้วส่วนต่อไปนะคะก็คือจะเป็นช่องมองภาพนะคะ อันนี้จะเป็นภายในด้านช่องมองภาพนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ส่วนนี้จะเป็นช่องใส่แบตค่ะ ค่ะแล้วก็ ส่วนต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น จอแสดงผลหรือว่า ผลตัวเลขที่เราได้ทำการวัดค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ภายในช่องเนี่ย ก็คือหรือว่าภายในช่องมองภาพอ่ะมันจะมีตัวเลขขึ้นมานะคะ ก็คืออย่างอันนี้นะคะ ที่เป็นตัวเลข 282 หรือว่าเป็นค่าความส่องสว่างนะคะ ก็คือมันจะปรากฏให้เห็นทั้งจอแสดงผลแล้วก็ภายในช่องมองภาพค่ะ